ผีริมคลอง ที่รักเราไปตรงนั้นไหม จะไปไหนเหรอคะ รอนานไหมล่ะคะ วันนี้ฉันดูดีไหมคะ ฮะ ฟิง เราไปเดทกันนะคะ <laughs> ไปกันเถอะค่ะ ฮะ โอ้ฟ <laughs> ดูเหมือนว่ากางเกงจะหลุดอะค่ะ ใส่สั้นไปอะ อ๋อ แต่หน่อย ยายนั่นพยายามใช้ความเซ็กซี่ของตัวเอง เพื่อเอาแฟนของฉันไปแน่ๆ จู๊เพราะฉะนั้น ตูม อ้า ช่วยด้วย ช่วยด้วย อ้า เออ ชนแก้วค่ะ อ๋อครับ <laughs> กลางคืน อาบน้ำดีกว่า อย่าแอบดูสิ อย่าเพิ่งอาบดีกว่า ดูโทรศัพท์ก่อน <laughs> สักพัก ไปดูริมคลองดีกว่า สวยดีอะ <laughs> อ้าว ตูม ตาย จบไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ กับผีริมคลองนะคะ บ๊ายบาย ฮ่า ดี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  เดี๋ยว อันนี้คือหนังสือที่หนูแต่งเองทั้งหมด มันรวมทั้งหมดเลยอะ อันเนี้ยมันรวมหมดเลย เนี่ยรู้ไหม เนี่ยที่หนูแต่งเนี่ยมันรวมหมดเลย นี่คือมันเยอะมาก โอ้โห นี่ยันเดเละจังที่เราวาดนี่วา เนี่ย แล้วก็หนูจะมีอะไรโชว์ด้วยนะ นี่ค่ะ หนูวาดรูปสวยไหม บ๊ายบาย เออ อย่าไปสนใจคำเหล่านี้เลย แล้วก็อย่าไปสนใจพวกนี้ สนใจแต่อันนี้นะ